ต่อไปครับ
น้ำปลา
น้ำปลา ใส่หลายบอกครับเชฟ
ไป ประมาณลิตรหนึ่ง
ประมาณนิดนึงเลยฮะ
บ้าเปล่าเนี่ย ประมาณลิตร
เป็นโรคไตตายห่าอะไรเงี้ย
กินแล้วเราก็ไปโรงพยาบาล
โอเค <laughs> ต่อไปครับ
น้ำปลา
เอาน้ำปลาอีกรอบหนึ่งฮะ <laughs> โอเคครับนี่ครับหลังจากนำกบนึ่งสมุนไพรออกมาจากหม้อแล้วอย่างนี้เลยฮะโอ้ดูนี่ ดูหน้าตาสีสันครับน่ากินน่าแดกน่าทานมากครับเราชมครับผม เดี๋ยวเราจะมาแดกให้ชมนะครับ นี่ฮะ ขออนุญาตใช้มืออีกแล้วนะ
Okay.
นี่ฮะผมจะจะเอาน่องกบที่นึ่งอย่างนี้เลย นี่ฮะโอ้โหนี่ฮะขาวๆเลยนะอย่างนี้เลยฮะ นี่ฮะ เห็นหนังจีนเขากินไก่นะเวลาดูหนังจีนสมัยก่อนเขากินไก่นะแต่นี่กินกบครับผมอ่ะ แล้วผมขออนุญาตจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ แดกครับ อืม อืม อร่อยจะเสียทุเรศบอกครับผม สวัสดีครับพบกับรายการเฮียหมีพาลุยพาแดกอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เรามีเมนูทีเด็ดเลยฮะมาแนะนำมารังสรรค์ให้ดูนะครับ เมนูนี้มีชื่อว่า กบนึ่งสมุนไพรครับผม รอติดตามครับว่าจะอร่อยอร่อยจวดจ้าดฟาดเรียบหรือเปล่านะครับก่อนจะไปรับชมเมนูนี้ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ รอติดตามชมครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่เราจะทำนึ่งกบ ในวันนี้นะก็จะมีเครื่องหมักอย่างนี้นะ เครื่องหมักก็จะมีข่ากระเทียม พริกแห้งแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ไฮไลท์ของเราครับกบครับกบ วันนี้เราจะมานึ่งกบ ให้ชมกันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มแจ่วนะ เราคั่วคั่วมาแล้วนะ ให้ดูกันอย่างนี้เลย เราติดตามครับครับเดี๋ยวจะมาดูวิธีการตำเครื่องหมักครับ นี่เลยฮะ เราจะใส่เกลือลงไปแบบนี้ครับ นี่ครับหลังจาก เราโขลกเครื่องหมักแล้วก็อย่างนี้เลยฮะเนี่ยเสียงต้องตะหลิวต้องปะทะกับครกต้องดังอย่างนี้นะพ่อครัวตัวจริงฮะอย่างนี้เลย ดูสีสันนะนี่เครื่องหมักกบครับ ครับเดี๋ยวจะมาดูวิธีการหมักกบนะฮะกบนึ่งเนี่ยเราก็จะเทเครื่องปรุงที่เราโขลกเมื่อสักครู่นี้ลงไปอย่างนี้เลย
Okay.
แล้วก็ใส่อะไรครับเชฟตั้ม
ผงนัวผงนัว
เนี่ยมีแฟนคลับถามหาเชฟตั้มนะนี่เชฟตั้มมามาแล้วนะ
ประมาณนี้
อ่าประมาณนี้ผงนัวครับ
เยอะไปเปล่าประมาณนี้
อืม เนี่ย ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายครับเหมือนเดิม อ่าเชฟตั้มก็ใส่เยอะหน่อยนะต่อไปครับ
รสดีนะเนี่ย
ผงปรุงรสครับ นี่นะ มือเข้าเที่ยงนะฮะ ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้
อืม อ่ะต่อไปครับน้ำปลาน้ำปลาเหยาะลงไป แล้วก็ คลุกครับ
นวด
นี่ฮะ ขออนุญาตใช้มือนะครับ
Okay.
อย่างนี้เลยจะได้เข้าเนื้อถึงพริกถึงขิงแบบนี้เลย ต้องขออภัยกราบขออภัยคนที่ไม่ทานกบด้วยนะครับนี่เป็นวิธีการกินของชาวบ้านนะฮะบ้านๆแบบอย่างนี้เลย เชฟตั้มก็จะเอาเครื่องยัดเข้าไปในพุงด้วยฮะให้ให้เครื่องมันถึงเวลานึ่งมามันจะได้ เข้าเนื้อนะครับ อย่างนี้เลยอ่ะต่อไปครับเชฟตั้มก็นี่เลยฮะ จะเอากบที่หมักไว้แล้วมาลงหม้ออย่างเงี้ย เนี่ย สูตรนี้เป็นสูตรการนึ่งนะครับ
ทำไมต้องตะไคร้วางข้างล่างด้วยอ่ะ
เนี่ย
ให้มันให้ให้มันกลิ่นหอมดับคาวครับ
ให้ ให้มันเป็นไงฮะ
ให้มันหอมให้มัน
ให้มันดับคาวนะฮะตะไคร้ที่วางล่างคือต้อง
ดับคาว อ่า เครื่องที่เหลือก็โปะข้างบน
อ่า จะช่วยดับคาวของกบได้ครับ
Okay.
เชฟตั้มจะใส่แบบนี้เลย นี่ให้ดูกันใกล้ๆครับ เนี่ยก็จะรอสักพักครับหลังจากกบสุกครับขั้นตอนต่อไป เชฟตั้มก็จะเอาใบแมงลักครับโปะหน้านิดหน่อยนะครับ
อืม
เนี่ยเพื่อความหอมเวลานึ่งเสร็จเนี่ยกลิ่นของใบแมงลักเนี่ยจะบอกว่ามันจะช่วยชูโรงให้นึ่งกบเนี่ยมีกลิ่นที่หอมมากๆนะครับ
ปิดฝา
แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนสักพักครับผมครับเดี๋ยวเรามาดูผักที่เราจะนำลงไปนึ่งครับวันนี้โอ้ได้เชฟตั้มได้ได้บวบมา เนี่ยใหญ่ๆเลยฮะบวบ แล้วก็มีดอกแคครับอ่าแล้วก็ เวลานึ่งเนี่ยดอกแคจะออกหวานๆขมหน่อยๆนะกวางตุ้งนะครับ ประมาณนี้ฮะ ครับขั้นตอนต่อไปเชฟตั้มก็ จะมาทำ น้ำจิ้มแจ่วนะฮะตำแจ่วสูตรอีสานนะฮะ นี่ฮะเชฟตั้ม นี่ฮะเหมือนเดิมครับคือเก่าครับ นี่เลยฮะ อ่ะให้มาดูใกล้ๆฮะ นี่ฮะ นึ่งกบ ต้องคู่กับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ มีเคล็ดลับอะไรบ้างครับตำแจ่วให้อร่อยเนี่ยเชฟตั้ม
ตำให้ให้มันแหลก
ให้ ทำให้มันแหลก
ครับตำให้มันแหลกครับ
จังใส่เนาะ
นี่ครับตำจังเสีย
อ่าเนี่ย เชฟตั้มบอกตำให้มันแหลกนะฮะ
อืม
โอ้พอมือแข็งคือเก่านะฮะเชฟตั้ม เนี่ยฮะ โอ้เสียงดังฟังชัดนะครับ พ่อครัวตัวจริงเนี่ยสากกระเบือต้องกระแทกกับ ครกแล้วดังนะฮะนี่คือพ่อครัวตัวจริงนะ เนี่ยบ้านๆเลยฮะ ครับหลังจากเชฟตั้มโขกเอ่อพริก หอมแดงกระเทียมเผามาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ
อืมปรุงปรุง
จิ้มแจ่วต่อไปเป็นวิธีการปรุงครับผม
Okay.
ใส่อะไรครับเชฟตั้ม
อูมามิ
อูมามิฮะก็คือผงนัวนั่นเอง ใส่หลายแซ่บหลายนะครับคอนเซ็ปต์เดิม อย่างนี้เลย ต่อไปครับ
น้ำปลา
น้ำปลา ใส่หลายบอกครับเชฟ
ไป ประมาณลิตรหนึ่ง
ประมาณนิดหนึ่งเลยฮะโอ้โหเป็นโรคไตตายห่าอะไรเงี้ย
ประมาณลิตรหนึ่ง กินได้แล้วก็ไปโรงพยาบาล
โอเค ต่อไปครับ
น้ำปลาอยู่
เอาน้ำปลาอีกรอบหนึ่งนะ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับขาดไม่ได้เลย เนี่ยฮะถ้าทำตำแจ่วน้ำจิ้มแจ่วแล้วไม่ใส่ปลาร้านี่ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ เชฟตั้มว่าไงครับใส่ปลาร้าแล้วมันรสชาติจะเป็นไงครับ
มันจะนัว
มันจะนัวเชฟตั้มบอกมันจะนัวนะ นี่เลยนะ โอ้ โคกอย่างเงี้ย เป็นอันเสร็จสับครับผม ครับต่อไปเราจะมาดูกบกับผักนึ่งที่อยู่ในหม้อนะครับ เนี่ยเปิดมาอย่างนี้เลยโอ้โห ควันพุ่งเป็นไดไอซ์เลยนะ เนี่ยกบอยู่ข้างล่างมองไม่เห็นแต่ผักเยอะหน่อยนะเนี่ยมีดอกแคนะครับหวานๆเลยนะนึ่งเสร็จแล้ว ใบแมงลักครับ อ่าส่วนบวบนี่เราจะมานึ่งอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ฮะ นี่ครับหลังจาก เอ่อนำกบนึ่งสมุนไพรออกมาจากหม้อแล้วอย่างนี้เลยฮะโอ้โหดูนี่ ดูหน้าตาสีสันครับน่ากินน่าแดกน่าทานมากครับ เราชมครับผม ครับก็เสร็จแล้วนะครับเมนูนี้กบนึ่งสมุนไพรดูฮะหน้าตากับ อย่างนี้เลยกินกับจิ้มแจ่วฮะน้ำจิ้มแจ่ว โอ้อย่างนี้เลยฮะเดี๋ยวเราจะมาแดกให้ชมนะครับ
Okay.
นี่ฮะ อ่าขออนุญาตใช้มืออีกแล้วนะขอเนี่ยฮะผมจะจะเอาน่องกบที่นึ่งอย่างนี้เลย เนี่ยฮะโอ้เนี่ยฮะขาวๆเลยนะอย่างนี้เลยฮะ เนี่ยฮะ เห็นหนังจีนเขากินไก่นะเวลาดูหนังจีนสมัยก่อนเขากินไก่นะแต่นี่กินกบครับผมอ่ะ แล้วผมขออนุญาตจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ แดกครับ อืม อืม อร่อยจะเซ็ตทุเรศบอกครับผมเราติดตามว่าจะหมดหรือเปล่าเราติดตามครับ นี่ครับนี่ฮะภาพบรรยากาศนะก็เราจะให้ชมบรรยากาศอย่างนี้เลย ก็จะมีนี่ฮะ ดอกแคนึ่งนะ เนี่ยดอกแคนึ่ง อ่าอย่างนี้เลย ก็จะมีเนี่ยผักแมงลัก เนี่ยน้ำจิ้มแจ่วของเราเชฟตั้มนี่ทำบอกว่าโอ้โหถึงพริกถึงขิงแซ่บนัวเผ็ดจัดจ้านมากครับ ก็เสียกิจเขาจะเอาต้มหมูมาด้วยนะ แล้วก็มีเอ่อน้ำตกหมูนะอย่างนี้เลยนะ นะบรรยากาศนี้พี่แหม่เขากำลังรับประทานอยู่นะ เนี่ยเสียกิจก็เป็นไงครับเสียกิจเป็นไงครับ
อร่อยครับ
อร่อยครับโอ้โห นี่สอตออย่างนี้เลยฮะกินแบบบ้านๆเลย อย่างนี้เลยฮะสตอจะเอาน้ำจิ้มแจ่วมาใส่กับกบอย่างนี้เลยฮะแล้ว แดกครับ สตอบอกเดี๋ยวเดี๋ยวหาหากบก่อนเป็นไงครับเป็นไงครับสตอ นี่สตอยกนิ้วอีกแล้วนะ อ่ะทีนี้มาดูน้องบาสนะฮะตากล้องของเราชิม อ่ะอ่าน้ำพริกจำจิ้มแจ่วนะฮะ นี่ฮะแดกครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อยเฉย
นี่ลอยเฉยนะ โอเคครับเราติดตามครับ นี่ฮะเราก็จะเอาเนี่ยกบ
ไม่น่าพอหรอก ขาดมันได้สอง
เนี่ยกบขาวๆเลยนะนี่ฮะ โอ้โหนี่ขาวๆเลยนะ
ไม่น่าพอ อืม น้ำจิ้ม
นะ ก็เราจะมาใส่กับบวบนะ นี่เลย
คุณจะกินเยอะดิ
นี่ฮะแล้วก็ แดกครับ
อืมเปื่อยอยู่นึกว่าไม่เปื่อย
อืม อืม กินกับบวบผมบอกว่าเข้ากันมากๆเลยนะ จับนัว จิ้มแจ่วจับตำนี่จับนัวมากๆนะฮะใส่กับน้ำจิ้มแจ่วอย่างนี้เลยฮะนี่ให้ดูชัดๆเลยน้ำจิ้มแจ่ว
Okay.
แล้วก็ ข้าวร้อนๆนะข้าวร้อนๆเลยแล้วก็แดกครับ อืม เอาผมมาใส่กับบวบอย่างนี้เลยนะโอ้แต่บวบไปบอกว่าร้อนมากนะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเย็นนะ
ปาดท้องนะ
อือ
ไม่ธรรมดาครับ
ดำบอกระวังปาดไอ้ บาดคอนะ เนี่ยฮะ ใส่กับบวบฮะ อ่าแบะให้ดูชัดๆนะอย่างนี้บวบอืมแล้วก็ แดกครับ อืม อืม เนี่ยให้ดูกันใกล้ๆครับเนี่ยกบขาวๆเลยนะ เนี่ยใส่กับใบแมงลักแล้วก็เอาน้ำจิ้มแจ่วมาใส่อย่างนี้เลย นะ ก็เดี๋ยว นี่โอ้โหให้ดูชัดๆเลยนะอืมใบแมงลักเปื่อยๆนะกบเปื่อยๆ โอ้ ยอดครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับใส่กับใบแมงลักนะกบ ชัดเลยนะโอ้โหคำเล็กๆไม่ใหญ่ๆเราต้องแดกนะครับตามคอนเซ็ปต์รายการอ่ะแล้วก็จัดการครับ อืม นะใส่กับบวบร้อนๆเลย อือหือ อืม ครับนัวมากเลยครับ เนี่ย โอ้โหน้ำจิ้มแจ่วผมบอกว่าขายดีมากฮะ
เครื่องหมัก
แป๊บเดียวครับเกลี้ยงตับเลยฮะ เนี่ยโอ้โห สุดๆเลยนี่ หน้าตากบเนี่ยกบก็ใกล้หมดแล้วตัวบัลเลอร์บักใหญ่เลยนะสองตัว
Wow!
ผมบอกว่าเชฟตั้มนี่รังสรรค์เมนูนี้ถึงพริกถึงขิงแซ่บนัวจริงครับ กบนึ่งสมุนไพร อ่ะรอติดตามครับว่าเราจะจวดจ้าดฟาดเรียบหมดหรือเปล่านะครับ ครับเดี๋ยวเราพามาชมภาพบรรยากาศเนี่ย กินแบบบ้านๆเลยนะ วันนี้เมนูต้องบอกว่าพื้นบ้านมากๆครับแล้วก็ หลายๆคนคงเคยทานบางคนก็เคยทานแล้วแต่ไม่ได้ทานนานครับเนี่ย เราก็จะมารังสรรค์ให้ดูให้คิดถึงวันวานยังหวานอยู่อย่างนี้เลยนะครับ สำหรับคนที่มาทำงานกรุงเทพแล้วคิดถึงบ้านนาเราเนี่ย เนี่ยเมนูนี้อาจจะทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็รู้สึก ผ่อนคลายได้นะครับกับการกินอาหาร นะครับแบบครอบครัวอย่างนี้นะ นี่ฮะโอ้โหนี่พี่แม่ก็ฟาดเรียบเลยนะเจ็บตั้มก็อย่างนี้เลย เป็นไงครับเจ็บตั้ม
นัว
เจ็บตั้มมีอะไรจะบอกท่านผู้ชมครับ
<coughs> มันเปื่อยเหมาะสำหรับคนแก่
อ๋อเพราะว่า
เพราะว่ากบมันเปื่อย
มา <laughs> ไม่ต้องเคี้ยวมากใช่ไหม
ไม่ต้องเยอะมาก
<laughs> โอเคครับ
เหมาะกับตัวเองใช่ไหม
พี่แหมบอก
เหมาะกับตัวเองใช่ไหม
พี่แหมบอกว่าเหมาะกับกับเชฟหรือเปล่าครับว่าเชฟก็รู้สึกจะอายุเยอะแล้วนะ <laughs> เอาครับเราติดตามครับ นี่ฮะบรรยากาศอย่างนี้เลยฮะบ้านๆเนี่ยสตก็โอ้โหอย่างนี้เลยฮะ นี่ฮะ กิจชัยก็นี่ฮะโอ้โห กิจชัยคอมเมนต์มานะว่าโอ้โหน้ำจิ้มแจ่วนี่ มันอร่อยอะไรเยี่ยงนี้ถูกไหมเนี่ยฮะเนี่ยน้ำจิ้มแจ่วโอ้เกลี้ยงตับเลยฮะจวดจาดฟาดเรียบเลยนะ กิจชัยว่าไงครับน้ำจิ้มแจ่วเป็นไงบ้าง
น้อยไปนิด
น้อยไปนิดนึงของดีอย่างเงี้ยเนี่ยฮะที่มาของ Chef's Table ครับเนี่ยฮะ Chef's Table เรา ก็ของอร่อยก็ต้องรอนิดนึงนะ น้อยนิดนึง แต่คุณภาพเต็มเปี่ยมครับผมอ่ะรอชมครับมันจะหมดหรือเปล่าใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ นี่ครับ หลังจากผ่านไปไม่กี่สิบนาทีนะฮะ ต้องบอกว่าเกลี้ยงตับเลยนะ นี่ฮะ กบนึ่งสมุนไพรกับจิ้มแจ่วแซ่บๆนะครับพี่น้อง เนี่ยไม่เหลือซากเลยฮะเกลี้ยงตับเลยฮะ เนี่ยโอ้โหรสชาติต้องบอกว่าแซ่บนัวอีหลีนะครับ อย่างนี้เลยสุดยอดจริงๆ ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ กบนึ่งสมุนไพรกินกับน้ำจิ้มแจ่วปลาร้าแซ่บๆนะครับต้องบอกว่าโหเด็ดดวงทะลวงไส้เลยนะครับรอติดตามชมนะครับว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะพาไปรังสรรค์ไปชมไปกินไปแดกเมนูอะไรนะครับ
Okay.
ก่อนจากกันไปคลิปนี้ขอฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ